กลุ่มมิงทุเรียนกวน เป็นกลุ่มที่ทำทุเรียนกวนมาอย่างยาวนาน โดยมีนายมหามซูไอมิง ดอเลาะ เป็นประธาน ที่ตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ทับหนึ่ง หมู่ที่ สาม ตำบลบูกิต อำเภอเจาะไอร้อง จังหวัดนราธิวาส กลุ่มได้ดำเนินการตั้งแต่สมัยพ่อแม่ซื้อผลิตภัณฑ์ทุเรียนกวนจากคนจีนที่อยู่หน้าสถานีรถไฟบูกิตมาขายตามตลาดนัด และข้ามไปขายยังฝั่งประเทศมาเลเซีย ต่อมาทางกลุ่มได้ผลิตเองในครัวเรือนส่งขายตามที่ลูกค้าสั่ง จนมาถึงรุ่นลูกได้พัฒนาขึ้นเป็นกลุ่มมิงทุเรียนกวน เพื่อให้สมาชิกกลุ่มมีรายได้และมีส่วนร่วมในการประกอบอาชีพ กลุ่มมีผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นทะเบียนโอท็อปจำนวน สี่ ผลิตภัณฑ์ ดังนี้ หนึ่ง ทุเรียนกวน สอง ทุเรียนทอด สาม เมล็ดธัญพืชเพื่อสุขภาพ สี่ เม็ดมะม่วงหิมพานต์คั่ว ช่องทางการจำหน่ายของกลุ่มได้แก่ ช่องทางออนไลน์ ผลิตตามออเดอร์ และขายตามบูธของส่วนราชการ กลุ่มมิงทุเรียนกวนสืบทอดกิจการผลิตทุเรียนกวนมายาวนานตั้งแต่สมัยพ่อแม่ โดยเริ่มต้นจากการนำทุเรียนกวนไปขายยังตลาดนัดและประเทศมาเลเซีย ก่อนจะพัฒนามาผลิตเองในครัวเรือน และจัดตั้งเป็นกลุ่มเพื่อสร้างรายได้ให้สมาชิก